กินง่าย กินง่ายๆทักทายทุกคนจ้า อ่าคุณจมจันทร์ทักทายทุกคนจ้า ขอบคุณนะคะพี่ชมจันทร์เอ๊ะทำไมไม่เราไม่ค่อยเจอกันเลยพักนี้พี่ชมจันทร์ เออยายไก่ก็ไม่ค่อยเห็นพี่ชมจันทร์นะพักเนี่ย เดี๋ยวก็เจอเนาะ วันนี้อย่าลืมดูฝนตก ดาวหางนะคะอ๋อมีวันนี้เหรอคะ บ๊ายบายค่ะ พี่ชมจันทร์ขอบคุณนะคะ มาทักทายค่ะ วันนี้อย่าลืมดูฝนตกดาวหางนะคะน้องพีบอกคุณชมจันทร์อย่าลืมนะลืมไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดดาวหางตกนะวันเนี้ย ฝนตกดาวหาง ขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะขอขอบพระคุณจ้า น้องพีขอบคุณมากนะคะตอนค่ำโอ้ตอนค่ำเหรอ สวัสดีหกล้านดวงตาค่ะที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ยายนงนาถนะคะ นั่งตรงนี้ก็สะท้อนแสงไฟ แสบตา สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีหกล้านดวงตาค่ะกดเลิฟกดไลค์ให้นงนาถด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะรู้สึกว่ามันหนาวหนาวเย็นเย็นนะวันนี้ อากาศหนาวหนาวยังไงไม่รู้วันนี้ ขอบคุณนะคะน้องพี มาเป็นกำลังใจให้ป้าให้ยาย มาเอาแมวไปเลี้ยงนะคะ อะไรจะใช้
ถ้าใกล้แบบนี้
โอ้ย
โอ้โห เจ๊หมากินดีๆหน่อยไม่ได้ มันไม่ไหวถ้าแบบนี้
เคยลืม
จะไหวได้ไหมถึงจะไกลนี้เดียว
มีของกินอยู่ มีหนังไก่ทอดอยู่
รู้ไม่ไหว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่พรุ่งนี้ทำใหม่
โอ้มันเลยนะ
เออ เดี๋ยวเรียนเดี๋ยวทำให้
จะไหวหรือแบบนี้
<laughs> ไม่หมดเลย <laughs> มัวแต่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนไง เที่ยวบ้านเพื่อนต้มตับให้หมาไหม้หมดเลย คุณแม่ลูกสี่สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจให้นะคะ
มาที่กินมาเป็นไง
อ๋อ คนนั้นเลยพ่อใหญ่เขาค่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นงนาถสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ลูกสี่ค่ะ ผู้ชายคนนั้นคือใคร คนที่เดินฝ่าย อ๋อผู้ใหญ่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ส่งกำลังใจให้จ้า คุณแม่ลูกสี่ขอบคุณค่ะ ยายไลฟ์สดพรุ่งนี้ไหมครับ ไลฟ์สดทุกวันแหละ ยายไลฟ์สดทุกวัน ยายเก็บชั่วโมง ยายไลฟ์สดทุกวันละลูก ยายก็ไลฟ์สดทุกวันแต่วันนี้ยายไปเที่ยวบ้านเพื่อนมาหลายหลังอยู่ ยายก็ไลฟ์สดทุกวันนั่นแหละ เที่ยงคืนตีหนึ่งยายก็ออกตลาดแล้ว ผมไปก่อนนะครับ น้องพี่ไปก่อนไปแล้วเหรอครับ โชคดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ พรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจให้ยายใหม่นะคะ